อัสสลามุอะลัยกุม deh. Hari ni mai jumpa pula dengan ช่องบังมัง deh. สวัสดีครับ วันนี้ก็มาพบกับช่องบังมังเข้าครัวนะครับ วันนี้บังมังจะมาทำเมนู ปลาช่อนนึ่งมะนาวนะครับ จักมาสดๆนะครับนี่ ปลาช่อน แล้วเดี๋ยวก็ไปดูกันเลยนะครับ วิธี ทำ ปลาช่อนนึ่งมะนาวครับ ไปดูกันเลยครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เรา สับตะไคร้ก่อนนะครับ เพื่อไปใส่ในท้องปลาช่อนนะครับ
Ambil lesau.
สับ สามนะครับ สามปูตง สามตะไคร้นะครับ สับให้ละเอียดนะครับ เอาปลาช่อนนะครับ ใส่ในจานนะครับ เอาตะไคร้ครับ มาใส่ในนี้ ปลาช่อนเล็กนะครับ ตัวเดียววันนี้ แล้วก็มาเปิดฝานะครับ ใส่น้ำ ใส่ปลาเลย โอ้ย ร้อน ไม่มิดนี่
Dia banyak.
แล้วก็ปิดฝานะครับ
Dia dua tiap
สัก 10 นาทีนะครับ
Tak apa tu, tak apa tu, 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 tu baik tu. Tu ha.
ปิดไว้นะครับ 10 นาทีครับ เรามาดูกันนะครับ มาดูกันนะครับหลังจาก10 นาทีครับ ที่เราต้มนะครับ โอ้ ดูเนื้อนะครับ บอกได้เลยคำเดียวครับ อร่อยนี่ครับโอ้โห แล้วก็ไปดูครับวิธีการปรุงนะครับ วิธีการปรุงครับนี่ครับต้องใช้อะไรบ้างครับ ไปดูกันเลยครับ นะครับ นี่ครับ อันที่หนึ่งนะครับ ที่เราจะใช้วันนี้นะครับ6ครับ6นี้6อะไรนะเขาเรียกว่า ไม่รู้6อะไรนะ น้ำมะนาว2 ช้อนโต๊ะนะครับ สไตล์บังมังนะครับ น้ำปลา1 ช้อนโต๊ะ น้ำตาลทราย1 ช้อนโต๊ะนะครับ แล้วก็ บาเว อุทัย บาเวนะครับ ภาษาไทยเรียกว่ากระเทียมนะครับ กระเทียมขาวนะครับ2 ช้อนโต๊ะนะครับ สับให้ละเอียดนะครับ มันใหญ่ๆนะครับ แล้วก็พริกนะครับ พริกสัก 4-5 เม็ดนะครับ ไม่เผ็ดมากนะครับ แล้วก็เขย่านะครับ ก็ใส่ ผักชีนะครับ ผักชีสับนะครับ แล้วก็ ราดนะครับ โอ้
Ni tengok akan masak eh.
โอ้ ครับไปชิมกันเลยครับ นี่ครับตากล้องมาดูใกล้ๆครับสี นี่ครับ เอา ปลาช่อนนึ่งมะนาวสไตล์บังมังครับนี่มาชิมกันเลยนะครับ เอา ปลาช่อนนะครับ เพิ่งจักมาเมื่อกี้ครับตอนเช้าทำเลยวันนี้ นี่ครับเนื้อครับ บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีม โอ้ย อร่อยครับ จัดไปครับคำที่สองครับ เปรี้ยว อยากให้เรามาชิมครับอร่อยจริงๆครับ ไม่ได้มูครับ เฮ้ยอร่อยจริง วันนี้เรามีแขกนะครับผู้นักชิมของเรานะครับ คนที่หนึ่งนะครับชื่อวอนี่ วอนี่
วันนี้
รอนะครับให้เข้าชิมนะครับ
ยิงtak basuh
ลองครับ
Dia nangis nangis.
อร่อยไหม
อร่อย
อร่อยโอ้ยอร่อยนะครับคนที่หนึ่งบอกว่าอร่อยนะครับ คนที่สองนะครับอาลี
Pote. Pote.
อาลีปอแตนะครับ คำที่สองนะครับ นี่ครับ แบบนะครับ เอานะ มาครับ
Dak dak dak.
ดะดะโอ้ยเข้ามาว่าดะดะได้ว่าอร่อยนะครับ คนที่สามนะครับดังดัง
Bamang.
ดังครับ ดังสวิงฟ้า ดังรถสวิงฟ้านะครับ เอาเนื้อนะครับให้เขานะครับ มาครับ เป็นไงบ้างครับ
Dak.
สุดะสุดะโอ้ ถึงกับพูดไม่ออกนะครับอร่อยจริงๆนะครับ ครับแล้วก็ฝากติดตามนะครับให้ช่องบังมังครอบครัวนะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรานะครับอย่าลืมนะครับ